สรุปผลการจัดกิจกรรมวันทะเลโลกประจำปี 2565 กรมทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่ง กรมทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่ง มีหน้าที่ในการบริหารจัดการอนุรักษ์และฟื้นฟูทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่ง ได้มีการจัดกิจกรรมเนื่องในวันทะเลโลกอย่างต่อเนื่อง โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อแสดงบทบาทของประเทศไทยในระดับสากล จากนโยบายรัฐบาลและความมุ่งมั่นของกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม ที่จะจัดการแก้ไขปัญหาความเสื่อมโทรมของระบบนิเวศและสิ่งแวดล้อมทางทะเล กรมทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่ง พร้อมกับหน่วยงานในภูมิภาค โดยสำนักงานทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่งที่ 1-10 จึงได้จัดงานวันทะเลโลกประจำปี 2565 ซึ่งจัดขึ้นภายใต้หัวข้อ Revitalization Collective Action for the Ocean หรือรวมพลังฟื้นฟูกอบกู้มหาสมุทร โดยกิจกรรมดังกล่าว มีวัตถุประสงค์เพื่อเผยแพร่ความรู้ และกระตุ้นจิตสำนึกให้ประชาชน ร่วมกันใส่ใจอนุรักษ์ท้องทะเล และสร้างความร่วมมือกับทุกภาคส่วนในการดำเนินกิจกรรมด้านการฟื้นฟู และแก้ไขปัญหาความเสื่อมโทรมของทะเลและมหาสมุทร ซึ่งกรมทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่ง ได้รวบรวมและประมวลผลการดำเนินการจัดกิจกรรมวันทะเลโลก เมื่อวันพุธที่ 8 มิถุนายน 2565 ที่ผ่านมา ดังนี้เวทีหลักจัดขึ้นณบริเวณสวนสาธารณะลานโลมา หาดป่าตอง ตำบลป่าตอง อำเภอกระทู้ จังหวัดภูเก็ต เนื่องจากเป็นจังหวัดที่มีความสำคัญทางด้านเศรษฐกิจ เป็นเมืองท่องเที่ยวที่สร้างรายได้ให้ประเทศไทยอย่างมหาศาล และหาดป่าตองยังเป็นจุดยุทธศาสตร์สำคัญ ที่สามารถดึงดูดนักท่องเที่ยวเข้ามาร่วมในงาน เพื่อส่งต่อการประชาสัมพันธ์ได้อย่างมีนัยสำคัญ โดยในปีนี้ได้รับเกียรติจากนายวราวุฒิศิลปอาชา รัฐมนตรีว่าการกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมเป็นประธานเปิดงาน รวมถึงนายจตุพรบุรุษพัฒน์ ปลัดกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม นายโสพลทองดี อธิบดีกรมทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่ง นายณรงค์วุ่นซิ้ว ผู้ว่าราชการจังหวัดภูเก็ต ผู้บริหารในกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม ผู้ทรงคุณวุฒิด้านสิ่งแวดล้อมทางทะเล ผู้แทนองค์กรระหว่างประเทศ สถานกงสุลประเทศต่างๆ หน่วยงานภาครัฐ ภาคเอกชน คณะสื่อมวลชน และประชาชนในพื้นที่เข้าร่วมกิจกรรม ทั้งนี้ภายในงานมีนิทรรศการให้ความรู้ และนวัตกรรมด้านการอนุรักษ์ และฟื้นฟูทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่ง การสาธิตช่วยชีวิตสัตว์ทะเลหายาก รวมถึงกิจกรรมบนเวที อาทิ การกล่าวถึงบทบาทขององค์กรกับสถานการณ์องค์กรระหว่างประเทศ การลงนามบันทึกความเข้าใจในการจัดการขยะทะเล โดยการมีส่วนร่วมของทุกภาคส่วนในบริเวณปากแม่น้ำ การรับมอบเงินบริจาคเพื่อศูนย์ช่วยชีวิตสัตว์ทะเลหายากสิริธาน พิธีมอบเข็มรักทะเลยิ่งชีพ ให้แก่ผู้ทำคุณประโยชน์ด้านการอนุรักษ์ทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่ง และมอบประกาศนียบัตรแก่ผู้แทนนักดำน้ำอาสาสมัคร นอกจากนี้ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม ได้ให้เกียรติกล่าวสุนทรพจน์ สถานการณ์และการฟื้นฟูทะเลไทย พร้อมทั้งนำคณะร่วมปล่อยเต่าทะเลกลับคืนสู่ธรรมชาติจำนวน 60 ตัว สรุปภาพรวมจากสำนักงานทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่งที่ 1 ถึง 10 กิจกรรมปล่อยพันธุ์สัตว์น้ำ ได้แก่ เต่าทะเล กุ้งทะเล ปลากระพง ปูม้า ปูดำ และปลาตีน รวมกว่า 51 ล้าน2แสนตัว เก็บขยะทะเลและขยะชายหาดรวบรวมได้มากกว่า 2,500 กิโลกรัม และปลูกต้นไม้มากกว่า 15,000 ต้น และในทุกพื้นที่จะมีการจัดนิทรรศการสร้างความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับระบบนิเวศทางทะเล สัตว์ทะเล ขยะทะเล รวมถึงนวัตกรรมต่างๆ ในการกอบกู้วิกฤตทางทะเล พร้อมการเสวนาจากภาครัฐ ภาคเอกชน ในหัวข้อที่เกี่ยวกับการอนุรักษ์ทะเล รวมถึงการแสดงศิลปะวัฒนธรรมไทยที่เกี่ยวข้องกับการอนุรักษ์ทะเลด้วย ซึ่งมีผู้เข้าร่วมกิจกรรมวันทะเลโลกในทุกพื้นที่ ครั้งนี้ทั้งหมดกว่า 5,000 คนอย่างไรก็ตาม ผลของกิจกรรมวันทะเลโลกที่ผ่านมาทั้งหมดนั้น ถือว่าประสบความสำเร็จเป็นอย่างมาก เพราะได้รับความร่วมมือจากทุกภาคส่วน โดยกรมทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่งเพียงหน่วยงานเดียวนั้น คงไม่สามารถผลักดันเป้าหมายในการอนุรักษ์ทรัพยากรทางทะเลให้สำเร็จได้ การมีแนวร่วมที่มีเจตจำนงเดียวกัน จะทำให้ทะเลของประเทศไทย หน้าบ้านของเราทุกคนนั้นกลับมาอุดมสมบูรณ์